นมัสการพระคุณเจ้านะครับ ด้วยความเคารพยิ่งนะครับ ผมขอถามนะครับ การที่เฮาทำบุญอุทิศนะครับ ให้กับพ่อแม่ของเฮานะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าท่านที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจะได้รับผลบุญที่เฮาได้ทำให้จริงหรือบ่นะครับ ขอถามพระคุณเจ้านะครับ ด้วยความเคารพครับ
สาธุ เป็นคำถามที่ดี การทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติที่ตายไปจะได้รับบุญหรือไม่ หนึ่ง อยู่ในฐานะที่จะรับได้ก็ได้ สอง อฐานะ ฐานะที่รับไม่ได้ คือมีกรรมหนัก อยู่ในนรกขุมลึกมีกรรมอยู่ ก็ยังไม่ใช่ไม่ได้รับ ยังไม่ได้รับ บุญก็จะไปอยู่ในเจ้าการบัญชี พอพ้นนรกขึ้นมาที่รับได้ เขาก็จะจำแนกให้ บุญไม่หาย ประการที่หนึ่ง คนที่ทำอุทิศให้ญาตินะ เราจะได้ก่อน ยังไงก็ได้เต็มๆ ได้ทนุบำรุงพุทธศาสนา ได้แสดงความกตัญญู ได้เป็นผู้บริจาคทาน ได้เป็นแบบอย่างของคฤหัสถ์ แบบอย่างแก่ลูกแก่หลาน คือได้เต็มๆ แล้ว ส่วนคนที่อุทิศให้จะได้หรือไม่ได้ พระอาจารย์ก็ตอบตามหลักวิชาการนั่นก็คือ อยู่ที่ฐานะและอฐานะ ฐานะก็คือยังอยู่ใกล้แถวนั้น ยังไม่ไปตกนรกขุมลึก ยังไม่ไปขึ้นสวรรค์ชั้นสูง อยู่ในที่รับได้ เราทำให้เขาอนุโมทนา บุญนั้นสำเร็จ ทำอย่างถูกต้องนะ วัตถุบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับทานบริสุทธิ์ โดยส่วนสาม ส่งออกไปให้ญาติ ญาติพร้อมที่จะรับอันนี้ได้ ส่วนอฐานะ อก็คือไม่ ก็คือไม่สามารถที่จะรับได้ ไปเกิดเป็นอย่างอื่นแล้ว ไปลงนรกขุมลึก ไปเทวดาสวรรค์อยู่สูงเกินไป ละเอียดเกินไป แต่บุญก็ไม่เสียหาย บุญเป็นของเราเต็มๆ ยังไงเราได้เต็มร้อย ส่วนตรงนั้นน่ะ พระอาจารย์ว่าจะได้หรือไม่ได้ เราจงทำหน้าที่ของเราเถิด ประเสริฐที่สุด ทีนี้นอกวิชาการก็มี เกิดเป็นคนก็ได้ เกิดเป็นคนตัวเป็นๆ นี้ก็ได้ บุญไม่ใช่เฉพาะคนตายนะ มีโยมคนหนึ่ง ลูกเขาเกเรมาก พอออกจากโรงเรียนก็ลงใต้ ลงตังเก ลงเรือไปประเทศพม่า สิงคโปร์นี่ ไปแบบไม่ติดต่อทางบ้านเลย แม่ก็รักเป็นห่วงลูกชาย ทีนี้มันนานหลายปีดีดาบเข้า สมบัติต้องแบ่งที่นา ทีนี้ต้องแบ่งที่นา มันจำเป็นแล้วต้องแบ่งแล้ว คิดว่าลูกนั้นตาย ก็เลยไปทำบุญกับหลวงพ่อ ก็คืออาจารย์ของพระอาจารย์นี่แหละ บวชใหม่ๆ ที่วัดป่าหนองยาว อุทิศให้ลูกชายตัวเอง ซึ่งคิดว่าตายแล้ว เพราะไม่ติดต่อเลย มันหลายปีมาก ที่นาก็แบ่งขายก็เอาทรัพย์มาทำบุญให้นะ พี่น้องก็โอนเอาไป พอทำบุญเสร็จในวันนั้น ลูกที่อยู่เรือตังเกไม่เคยคิดถึงบ้านเกเรเกเต เงินเดือนยังไม่ออก เสื้อผ้าชุดเดียวนี่ ติดตัวนี่ จุกเข้าไปในท้อง กลืนข้าวไม่ลง คิดถึงแม่ กระวนกระวายอยู่ไม่ได้ แอบลงเรือกับเขา ขึ้นเรือต่อรถฟงรถไฟมาไปที่บ้าน ร้องไห้เข้าไปหาแม่ กอดกันร้องไห้แล้วก็ไต่ถามกัน เป็นยังไง เขาบอก ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ไม่รู้เป็นยังไง คิดถึงแต่หน้าแม่ ต้องมาให้ได้ หลวงพ่อก็บอกว่า บุญที่แม่อุทิศให้ลูก ที่คิดว่าลูกตายแล้ว ดึงลูกกลับมา อ้าว ถ้าอย่างนั้นก็บวชซะ ไม่ได้อยู่ ไม่ได้แทนคุณ ทำให้แม่เป็นทุกข์มาหลายปีแล้ว จะคิดว่าลูกตาย เกิดใหม่ได้ลูกชายเป็นพระ ทีนี้ บวชเป็นพระครูบาอาจารย์ มีบุคคลจริง มีวัดจริง มีชื่อนามสกุลจริง เห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีในตำรานะ คนเป็นก็บอกไม่ได้ ไปเกิดแล้วไม่ได้บุญ เป็นเดรัจฉานก็มีอาหาร เป็นเทวดาก็มีทิพย์ แต่คนเป็นๆก็ได้ เทวดาก็ต้องการเพิ่มอีกทีนี้ มาขอให้หลวงพ่อบวชเณรและอุทิศไปให้ เอ้า ทำไมล่ะ เป็นเทวดายังต้องการบุญอีกเลย พอดีเทพองค์ข้างๆ ญาติเขาบวชเณรอุทิศมาให้ แล้ววิมานเขาปิ๊งปิ๊งขึ้น เขาได้เยอะกว่า อยากได้อย่างเขาบ้าง หลวงพ่อ หลวงพ่อบวชอุทิศให้ผมบ้างนะครับ นั่นเห็นไหม เทวดาก็ยังอยากได้บุญ ต้องการบุญ บุญคนเป็นก็ได้ คนตายก็ได้ แต่ที่แน่ๆ เราผู้ทำเราได้ก่อนอันดับหนึ่ง ชาร์จแบตเข้าไปที่เราเต็มร้อยนี่ เรามีหน้าที่ส่องไปอุทิศไป เขาจะมีเครื่องรับหรือไม่ขึ้นอยู่กับฐานะและอาฐานะ แต่ยังไงเราก็ไม่ขาดทุน ขอให้เราเป็นผู้เจริญด้วยบุญ และก็หายสงสัยในเรื่องบุญอุทิศนะ อนุโมทนา แถมอีกนิดหนึ่ง ผีมาบอกว่าสำคัญที่สุดคือทายกคนกล่าว อย่าร่ายยาว ขอให้ออกชื่อนามสกุลเขาโดยตรง ตรงๆเลย อย่าอ้อมไปไกล ช้างม้าวัวควายทหารชายแดนไม่ต้องกล่าวไปไกล รีบอุทิศให้ พิธีอย่ายาว ผีบางตนมารับบุญให้เวลาแค่ 5 นาที ทายกพากล่าวยาวซะเหลือเกิน อ้อมหน้าอ้อมหลัง เอาโซ่ลากกลับไป ร้องไห้กลับไป หมดเวลาแล้ว ดังนั้นที่พ่อถามเมื่อกี้นี่ very good กระชับนะ พอดีพอดี ขอให้ทายกในแต่ละวัด เวลาจะอุทิศไม่ต้องร่ายยาว ไม่ต้องอ่านคัมภีร์เยอะ ยังไงก็ซองเท่าเดิมนั่นแหละ ขอให้ออกชื่อนามสกุลของผู้ตายโดยตรง คนเป็นไม่ต้องเอ่ย อันนี้สับสน เมื่อกี้ก็สับสนอยู่นี่ คนนี้เป็นเจ้าภาพ อุทิศให้คนนี้ มันยาว มันสับสนไง ถ้าจะอุทิศให้เขียนเฉพาะคนที่ตายไปแล้ว ก็อุทิศให้ ดังนั้นเจ้าภาพนี่เอ่ยไม่เอ่ยก็เป็นอยู่แล้ว บอกทายกด้วยนะ ให้ออกชื่อนามสกุลโดยตรง และก็ลึกเข้าไปอีก ถ้าเปลี่ยนชื่อก็เอาชื่อเก่าด้วย บางทีเราเปลี่ยนชื่อที่นี่ แต่บัญชีไม่เปลี่ยน พอบุญปรากฏมันไม่ตรงกันทีนี้ สำหรับคนตายนะ แต่คนเป็นเปลี่ยนไปเถอะไม่เป็นไร เพราะตัวเราจิตมันเซฟเข้าที่นี่ คุณจะเปลี่ยน 100 ชื่อก็จิตดวงเดิม แต่ถ้าเมื่อคุณตายแล้ว มันต้องย้อนไปหาบัญชีเดิม ที่คุณลงมาเกิดที่อยู่ข้างบน มันไม่เปลี่ยนด้วย ก็ต้องเอาชื่อเดิมด้วย อยู่ที่กันทรลักษ์ก็ไปหาพระอาจารย์ โอ้ เทศนากัณฑ์นั้นสนั่นหวั่นไหว ทัวร์ลงพระอาจารย์ เหมารถไปหาก็ไปยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ พ่อที่ตายไป ไปเปลี่ยนชื่อกลับมาบอกลูกสาวว่าเอาชื่อเดิม เอาชื่อเดิมมันไม่ถึงพ่อ รอรับอะไรมันก็แวบไปทางอื่น อย่างนั้นก็มีนะ ดังนั้นจะถึงหรือไม่ถึง เราทำหน้าที่ด้วยความกตัญญูกตเวคุณ ประเสริฐที่สุดแล้ว อนุโมทนา